สวัสดีครับ สบายดีพี่น้องป้องปายหมดสุผู้สุคน วันนี้ก็มาพบมาพ้อกับบ่าวเสริฐแชลแนลอีกแล้วพี่น้อง บ่าวเสริฐพามาเบิ่งถนนหนทางพี่น้อง ถนนหนทางกาญจนาพี่น้อง ถนนกาญจนาพี่น้องครับผม นี่ครับ ตรงนี้ นี่นะครับผม นี่ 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 นี่พี่น้อง โอ้โห กลางคืนนี่พี่น้องนี่ บ่าวเสริฐบ่เคยมา บ่เคยถ่ายจักเทื่อพี่น้อง ตอนกลางคืนครับผม นี่พี่น้อง สวยงามมากพี่น้องครับ สวยงามมากเลยครับผม โอ้โห สุดยอด สุดยอดครับผม เบิ่งรถพี่น้อง ถนนหนทาง นี่ก็ซอย นี่ก็ถนนหน้าบ้านบ่าวเสริฐเองพี่น้อง หน้าบ้านบ่าวเสริฐที่ว่าบ่าวเสริฐพักอาศัยอยู่พี่น้องเนาะ บ่าวเสริฐบ่เคยมาถ่ายจักเทื่อพี่น้อง ตอนกลางคืน นี่พี่น้อง มีไฟตลอดทางเลยพี่น้อง โอ้โห สว่างรุ่งเรืองคักมากเลยพี่น้องเอ้ย โอ้โห นี่พี่น้อง กลางคืนบ่ค่อยมีรถปานใดครับผม กลางคืนบ่ค่อยมีรถครับผม กลางคืนบ่ค่อย กลางเว็นนะพี่น้อง กลางเว็นมีรถหลายพี่น้อง มาเบิ่งฝั่งนี้พี่น้อง มาเบิ่งฝั่งนี้ครับผม เบิ่งพี่น้อง ขนาดสะพานลอยยังมีหลังคาพี่น้อง เขายังเฮ็ดหลังคาไว้พี่น้อง ไว้นี่พี่น้องเอ้ย นี่กลางคืน นี่ครับผม อนาคตข้างหน้าบ่แน่บ่นอนพี่น้อง เพื่อก็จะเฮ็ดทางรถไฟพี่น้องเนาะ นี่ทางรถไฟ นี่พี่น้อง ก็ฝากให้เด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวเสริฐพี่น้อง บ่าวเสริฐก็บ่เคยมากลางคืนนะพี่น้องเนาะ บ่เคยมาถ่ายกลางคืน ลองมาถ่ายเบิ่งพี่น้อง ลองมาอัปเดตให้เอฟซีเบิ่งครับผม ไปตัวพี่น้องครับ สวยจริงๆ ครับผม สวยจริงๆ งามอีหลีพี่น้องครับผม โอ้โห นี่พี่น้อง ทางนี้ก็เว้นวรรคนี่ นั่นน่ะ อนาคตข้างหน้าน่าจะเขาจะสร้างทางรถไฟหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันพี่น้อง เบิ่งถนนหนทาง เบิ่งจักเลนพี่น้อง บ่ฮู้ว่าพี่น้องจักเลน ป๊า หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่เลนครับผม สี่นี่แปดเลนพี่น้อง โอ้โห สองข้าง ป๊าโตครับผม สุดยอดครับผม สุดยอด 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 โอ้โห พี่น้อง บ่าวเสริฐก็บ่เคยมาเนาะพี่น้องเนาะ บ่เคยมาถ่ายกลางคืนเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวเสริฐก็ลองมาถ่ายเบิ่ง มาอัปเดตให้เอฟซีเบิ่ง หรือว่าให้พี่น้องเบิ่งนั่นแหละครับผม ป๊าโตพี่น้อง ไปทางนี้ก็คือพระราม 2 พี่น้อง ไปเส้นทางพระราม 2 นั่นแหละพี่น้อง ทางนี้ก็ได้ พระราม 2 หรือว่าไปได้หมดทุกอย่างพี่น้อง ไปได้หมดเส้นทางพี่น้อง ไปเส้นนี้ ชลบุรี พัทยา ไปได้หมดครับผม มา มา มาฝั่งนี้พี่น้อง มาฝั่งนี้ โอ้โห นี่ครับผม นี่ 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 ยังสวยเลยพี่น้องครับ ลืมเด้อพี่น้อง ลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามบ่าวเสริฐ แชลแนล บ่าวเสริฐก็บ่เคยมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งพี่น้อง ถนนหนทางบ้านเพิ่นพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดจั่งใด เพิ่นเอาเงินมาไสเนาะ เฮ็ดถนนหนทางนี่ครับผม ปาโธ่พี่น้อง บ่าวเสริฐก็บ่เคยมาถ่ายกลางคืนได้พี่น้อง เพิ่งถ่ายครั้งแรกนะครับผม ถ่ายกลางคืน ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนั่นแหละ ถ่ายให้ FC เบิ่งเลยพี่น้อง ว่ามาอวดมาอ้างจั่งซั้นจั่งซี้พี่น้องเอ้ย บ่ได้อวดเด้อพี่น้อง บ่าวเสริฐก็มาอยู่เมืองไทย อยู่ประเทศไทยเนี่ยพี่น้องเอ้ย มาอาศัยอยู่เมืองไทย มา จั่งใดก็เว้าผิดเว้าพลาดจั่งใดก็ขอโทษขออภัยเด้อครับผม บ่าวเสริฐก็เว้าบ่ค่อยเก่งเนาะพี่น้องเนาะ เว้าบ่ค่อยเก่งเรื่องคำพูดคำเว้าคำจานี่พี่น้อง เว้าบ่ค่อยเป็นดอกพี่น้อง ถ้า FC เห็นก็อย่าลืมเด้อพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวเสริฐพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจคลิปต่อไปพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจบ่าวเสริฐนำพี่น้อง บ่าวเสริฐจะได้ท้อแท้พี่น้องเนาะ แต่บ่ต้องท้อแท้ บ่ต้องว่า เอ้ย ว่าเฮ็ดคลิปแล้วบ่เฮ็ด เฮ็ดเพื่อหยัง ก็เฮ็ดเพื่อนั่นแหละพี่น้อง เพื่อบ่าวเสริฐเมือบ้าน กลับบ้าน บ่าวเสริฐเลยบ่ต้อง จะได้บ่ต้องว่าไว้เบิ่งต่างหน้าตอนบ่าวเสริฐเฒ่า บ่าวเสริฐแก่ครับผม เป็นจั่งใดพี่น้อง งามบ่ ถนนหนทางเมืองไทย ประเทศไทย สุดยอดเลยครับ สุดยอดเลย สุดยอดจริงๆ งามจริงๆ สวยมากเลยพี่น้องครับ นี่ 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 พี่น้องครับ นี่พี่น้อง มาเบิ่งฝั่งนี้ครับผม มาเบิ่งฝั่งนี้ มาเบิ่งฝั่งนี้ รถกำลังแล่นมาพี่น้อง นี่ โอ้โหย ปาด มื้อนี้ยามกลางคืนได้พี่น้อง ตอนกลางคืนตอน 3 ทุ่มกว่าพี่น้อง 3 ทุ่มหรือจะ 4 ทุ่มแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย บ่าวเสริฐก็บ่เคยมา บ่เคยถ่าย ก็อยากถ่ายให้ FC เบิ่งนี่แหละพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง กลางคืนจะบ่มีรถปานใดเนาะ เพราะว่ามันดึกแล้วพี่น้อง ดึกแล้วครับ สุดยอดจริงๆ พี่น้อง สุดยอดจริงๆ เมืองไทยพี่น้อง ประเทศไทยพี่น้อง สุดยอดความเจริญ ความพัฒนา ความแบบ โอ้ เว้าก็บ่ถืกพี่น้อง เว้าก็บ่ออกพี่น้องเนาะ ความ เฮ้ย พี่น้อง เบิ่งพี่น้อง ไฟตลอดทางเลยพี่น้องครับผม นี่ นี่ นี่พี่น้อง มาเบิ่ง มาเบิ่ง มาเบิ่งพี่น้อง มาเบิ่งกันพี่น้องครับ มาเบิ่งกันพี่น้อง พู้นน่ะ ตัว มันจะบ่ข้ามเลนกันพี่น้อง วิ่งไผวิ่งมันเด้พี่น้อง เลนไผเลนมันเด้ บ่ได้ว่าบ่ได้แซงคิวกันเด้พี่น้องเอ้ย โอ้ย พี่น้อง พี่น้องครับผม สุดยอดเลยครับผม สุดยอดเลย สุดยอดเลย สุดยอดจริงๆ เมืองไทย ประเทศไทย สุดยอด สุดยอด อื้อหือ ไผว่ามา ไผว่า โอ้ย พี่น้อง มาอวดมาโอจั่งใด บ่ได้อวดเด้อพี่น้อง บ่าวเสริฐก็มาอยู่ประเทศไทย อยู่เมืองไทยจริงๆ พี่น้อง บ่าวเสริฐก็อยู่ประเทศไทยมาหลายปีแล้วพี่น้อง บ่าวเสริฐบ่เคยออกไปทางใดจักเทื่อครับผม บ่เคยออกข้างนอกเลยพี่น้อง บ่เคยออกข้างนอก บ่เคยแบบได้เห็นความสวยความงาม บ่เคยเห็นพี่น้องครับผม อ่ะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้พี่น้องเด้อ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องบ่าวเสริฐให้เด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจบ่าวเสริฐต่อไป เพื่อเป็นกำลังใจคลิปต่อไปพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนพี่น้อง เพื่อบ่ต้องผิดพลาดเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็เว้าบ่ถืก เว้าผิดจั่งใดก็ขอโทษขออภัยเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ โอเคพี่น้อง ขอจบเพียงแค่นี้เด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับผม สบายดี สบายดีครับผม ไปพี่น้อง